ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้ Spark 115i ครับก็รถคันนี้ รถที่ผมใช้อยู่เป็นประจำครับ ก็อาการกระพริบแบบนี้ครับ กระพริบแปลกๆคืออ่านรหัสเสียไม่ได้ครับแบบนี้ครับ บางที ก็กระพริบ1212แบบนี้ครับเป็น10 20กว่าครั้งครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นค้างแบบนี้ครับ นี่ครับ คือตัวนี้ครับสาเหตุ คือแบต เตอรี่ครับแบตเตอรี่ เสื่อมครับ นะครับก็เป็นแบตตัวใหม่ครับ แต่ ความจริงผมแนะนำให้ใช้เป็นแท้นะครับ คือ ของแท้ที่เป็นติดมากับเครื่องครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ จะเป็นขนาด12โวลต์3แอมป์ครับ แต่แบต ลีโอตัวนี้ครับเป็นแบตธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ จะเป็น12โวลต์5แอมป์ครับ ซึ่งถ้าถามว่าใส่แทนกันได้ไหม ก็น่าจะได้ครับเพราะว่า5แอมป์ของ แบตธรรมดาทั่วไปครับก็น่าจะ ถ้าเป็นแบต แท้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 แอมป์นี่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ทดแทนกันได้ครับ นี่ครับเป็นแบตแท้ครับ เป็นของโยซ่าครับ ก็12ขนาด12โวลต์3แอมป์ครับ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ400ต้นๆนะครับ แต่แบตของลีโอตัวนี้ครับก็จะอยู่ประมาณ100ปลายๆครับ ถ้าใครมีงบ มีเงินถึงนะครับก็ใช้ ตัวแท้แบบที่มาติดมากับรถเลยครับแบบนี้ครับนี่ครับ YTZ 4V ครับก็ขนาด12โวลต์3แอมป์ครับ นะครับ แบตแท้แท้ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับ Spark 115i ครับ ของผมเป็น รุ่น 2014 ครับ นี่เป็น Leo ครับ LTZ 5S ก็ 12 โวลต์ 5 แอมป์ครับ จริงๆผมว่าไม่น่าถึงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 4 ครับ ซึ่งก็น่าจะทดแทน 3 แอมป์ได้นะผมว่า เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆครับ ก็อย่างว่าครับทางที่ดีก็ใช้ของเดิมดีกว่าครับ ของที่แบบที่ติดกับตัวรถมาครับ เพราะว่า3 แอมป์กับ 5 แอมป์ครับ กระแสที่ได้ก็อาจจะ แตกต่างกันนะครับ มันจะทำให้บางที อุปกรณ์ที่เป็น ใช้ไฟครับ อาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ หรือไม่อาจจะ อายุการใช้งานก็จะสั้นลงได้ครับ นี่ครับ เป็นของเดิมครับติดรถมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ